ผมก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็จะมาพาไปส่องสักนิดนึงพากย์ไทย Jujutsu Kaisen แล้วฮะในทีมนี้นะครับผมเซตหนึ่งนี้ว่าจะมีมีมีใครพากย์บ้างนะครับผมก็มีแบบนักพากย์รับเชิญที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะส่วนมากจะเป็นทีมพากย์หลักๆอยู่แล้วเนาะที่พากย์จากในพากย์ลงสตรีมมิ่งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวกของ True ไอ ดี Pop หรือแม้แต่กระทั่งการ์ตูนขับนะอะไรเงี้ยเรียกว่าแบบขนขบวนกันมาทั้งแบบเซตเดิมด้วยนะ มีแบบตำนานด้วยแล้วคนแรกนี่คืออ่าคุณพิพัฒน์บุญสิทธิเลิศนะครับผมหรือว่า ก็คือพี่ปายนะครับผมชื่อพี่ปายก็คนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ารับบทค่อนข้างเด่นเลยนะเรียกว่าเด่นเลยแหละเด่นที่สุดในเรื่องเลยแหละมันดูทรงเพราะว่า คนที่แกรับคือออคสึยุตะนะครับผมซึ่งก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้นะเรียกว่าเป็นพระเอกเลย เพราะว่าเป็นตัวละครที่น่าจะเป็นตัวดำเนินในเรื่องของภาคนี้ ซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเด่นจัดๆนะครับผมแล้วก็ ผลงานที่ผ่านมานะครับผมก็จะอย่างที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือที่ผลงานแจ้งเกิดแกจะเป็นแอนดรูว์การ์ฟิลด์ซึ่งที่พากย์เป็น Spider-Man Peter Parker ใน The Amazing Spider-Man นะทั้งสองภาคเลยนะครับผมแล้วก็ทั้งรวมทั้งใน No Way Home ด้วยนะ ผมแล้วก็จะมีซาสึเกะในตอนเด็กนะครับผมแล้วก็มีแอสตาใน Black Clover ด้วยนะอ่าเรียกได้ว่าผลงานที่พูดมาทั้งหมดนี้นี่คือว่าค่อนข้างที่จะ ช่ำชองกันเลยทีเดียวนะกับบทบาทตัวเด่นๆนะครับผมของพี่เขา อ่ะมาที่คนถัดมานะครับก็เป็นคุณมนัสวินมะลิวงศ์นะครับผมหรือว่าพี่ไบรท์นะครับพี่ไบรท์นี่พากย์ในเรื่องนี้จะรับบทเป็นแพนด้านะรับบทพากย์เสียงเป็นแพนด้านะครับผลงานที่ผ่านมาของเขาเนี่ยที่เด่นๆเลยนะก็คือว่าได้พากย์เป็นเดกุมิโดริยะอิซึคุนะฮะใน My Hero Academia จะเป็นเวอร์ชันของป๊อปนะแล้วก็มี Attack on Titan สี่ The Final Season นะเป็นพากย์เป็นฟาฟาโก้นะโอเคคนถัดมานะครับก็คือคุณ อาพิชิตลิขิตปื้มปีชานะครับหรือว่าพี่บอสนั่นเองนะอันนี้ที่ค่อนข้างที่จะผลงานพี่แกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะแต่ละเรื่องนี่จะบอกว่าตัวละครที่แกได้พากย์ในภาคนี้ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของทุกคนแน่นอนนะครับผมตัวที่แกได้พากย์ก็คือโกโจนะฮะอาจารย์โกโจซาโตรุนะครับผมซึ่ง บอกได้เลยว่าสาวๆนี่น่าจะมีกรีดการ์ดกันในโรงนะครับผมนะแล้วก็ ผลงานของที่ผ่านมาของพี่แกเนี่ยที่เด่นๆเลยนะก็จะมีดาบพิฆาตอสูรในเวอร์ชันของการ์ตูนขับเนี่ยแกได้พากย์เป็นอสูรค้างคืนสามนะอาคาสะแล้วก็จะได้พากย์เป็นอสูรในซีซั่นที่หนึ่งนะเป็นอสูรที่ลูกศรนะอสูรลูกศรชื่อว่ายาฮาบะแล้วก็ใน Netflix นี่จะได้พากย์เป็นซีรีส์ของโลหังแยกนะชื่อคิชิเบะโลหังไม่เคลื่อนไหวโอเค ก็มาที่คนถัดมานะครับผมคุณธนชกรแก้วมีมากนะครับผมหรือว่าเซนอิงมากินะครับผลงานที่ผ่านมาของพี่เขาเนี่ยก็จะไปอ่ามากิอยู่ละ มาที่คนถัดมานะครับคุณขวัญกมลนะครับขาวไพศาล คุณขวัญกมลขาวไพศาลนะครับหรือว่าพี่นปุลนะฮะนปุลอ่าก็พากย์เป็นมิวะคาซุมินะครับผมผลงานที่ผ่านมาของแกเนี่ยก็จะมี Attack on Titan นะแล้วก็พากย์เป็นอ่าสาวๆเลยเป็นแอนนี่มิคาสะมีแอนนี่ไททันหญิงแล้วก็มิคาสะนะครับผมแล้วก็ในยายบะนี่เป็นพากย์เป็นตัวละครตัวนี้ที่ค่อนข้างที่จะ สุดยอดเลยทีเดียวนะคือดาคินะอสูรข้างขึ้นหกนะครับผมแล้วก็มีคูโจเอ่อคูโจโจทาโร่ไอ้โจโจทาโร่เฉยมีคูโจโจลินนะครับผมของเวอร์ชันของ Netflix ที่เป็นอ่า โจโจโจล่าข้ามศตวรรษซีซั่นหกนะครับผมนะมาพากย์เป็นลูกของโจทาโร่นั่นเองนะครับ อ่ะโอเค
คุณอุกฤษ ดิษฐากรนะครับ หรือว่าพี่โอมนะครับผมที่พากย์เป็นเกโทซูจูรุนะครับผมผลงานที่ผ่านมาแกก็จะมีอีโบนี่มอลใน Avenger Infinity War นะครับผมคุณกรรัตน์วงเวสสวัสดิ์นะครับหรือว่าพี่แป้งนะครับ พี่แป้งพากย์เป็นนานาโกะนะครับผมในเรื่องนี้ผลงานที่ผ่านมาก็จะมี เบนเทนนิสันมูวี่นะครับผมที่เป็นภาค เบนเทน versus The Universe นะครับผมก็พากย์เป็นเบนเทนเลยนะครับโอเคครับ
ที่คนถัดมานะครับผมคุณลุจิระขจีเจริญนะครับผมหรือว่าคุณแบงค์นะในเรื่องนี้จะพากย์เป็นอิจิจิคิโยทากะนะครับผมผลงานอ่ะ อ่าก็เป็นคิโยทากะนะครับผลงานที่ผ่านมาของพี่เขาเนี่ยก็จะมีอ่าซาบิโตะนะในดาบพิฆาตอสูรเป็นเวอร์ชันของการ์ตูนขับนะครับผมแล้วก็มี Record of Ragnarok ที่อ่าพากย์เป็นโพไซดอนนะในคู่ที่สามที่โดนหั่นเป็น <laughs> โอเคก็อ่ะ ในอ่าเป็นเวอร์ชันของอาชีนะ เวอร์ชันของอาชีนี่จะได้พากย์เป็น Jujutsu Kaisen เหมือนกันแต่เป็นตัวละครรองเรียกว่ารองพระเอกแล้วกันก็คือเมกุมิฟูชิมุโระนะครับผมโอ้ นะเรียกว่าตัวละครที่พี่แกพากย์มานี่คือว่าค่อนข้างที่จะไปในทางของพระรองซะส่วนใหญ่นะ โอเคก็คนถัดมานะครับผมก็คือคุณคุณอิทธิพลมามีเกตนะครับผมหรือว่าพี่จูนนะฮะหรือว่าที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมชื่อพูดชื่อพูดชื่อมาขนาดนี้ก็คือว่ารูฟี่แห่งประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับผมก็ นี่คือพี่จูนในเรื่องนี้ก็จะได้พากย์เป็นบท นานามิเคนโตะนะครับผมนะผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะคือลูฟี่นะเด่นๆอยู่แล้วแล้วก็มีอีกผลงานหนึ่งก็คือว่าลูอิสใน Ant-Man นะที่อ่ะเรื่องมันมีอยู่ว่านั่นแหละแล้วก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วก็เล่าจบเนาะโอเค แล้วก็มาที่คนถัดมานะคุณธนกิจเอ็นดูรัศมีนะครับผมหรือว่าคุณก๊อฟนะฮะพากย์อ่าในเรื่องนี้ก็จะพากย์เป็นโทโดอาโออินะครับผมซึ่งเป็น เพื่อนของอีตาโดริยูจินั่นเองนะไม่รู้ภาคนี้จะบทเยอะบทน้อยสักเท่าไหร่นะผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็มีชางชิเป็นฉบับหนังโรงเลยนะเป็นตัวของซูมูริวเลยนะเป็น พระเอกพระเอกในเรื่องของชางชินะแล้วก็ใน My Hero Academia เนี่ยจะเป็น เวอร์ชันของ LINE ที วี เนาะพากย์เป็นชินโซนะครับผมเป็นเป็นอัตลักษณ์ล้างสมองนะ ก็อ่ะเดี๋ยวมาที่คนถัดมาคือคุณสรวิทย์ตรงเท่งนะครับหรือว่าคุณเอิร์ธนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งในนักพากย์ที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับภาคนี้นะครับผมพี่เอิร์ธของเราเนี่ยได้พากย์เป็นได้รับบทพากย์เสียงเป็นตัวละครคุซาคาเบะอาซึอาซึยะนะครับผม ครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนนึงที่ผมชื่นชอบเหมือนกันนะครับโอเคคนถัดมานะครับผมคุณปพิชยาแสวงผลนะครับผมหรือว่าคุณเดียนะครับพี่เขาในเรื่องนี้จะได้รับพากย์เสียงเป็นตัวละครเป็น อิเออิริโชโกะนะครับผมอ่าก็เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับผมโอเคคุณสักกราชอ่ำส้มนะครับผมหรือว่าคุณซีหรือว่าคุณซีโร่นะครับผมนะมันชื่ออุลตร้าแมนซีโร่เลยนะฮะ ก็อ่าในภาคนี้พี่เขาจะได้รับบทพากย์เป็น โนริโทชินะครับผมก็ผลงานที่ผ่านมาของพี่เขานี่ก็คือเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะชอบอีกแล้วนะครับผลงานที่ผ่านมาก็คือมีดาบิใน My Hero นะครับผมแล้วก็มี โดมะในดาบพิฆาตอสูรนะแล้วก็มีคิวมังเกอร์ใน Black Panther หนึ่งนะครับผมที่รับบทเป็นตัวร้ายในภาคภาคนั้นนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะนะก็คือราศีตัวร้ายเลยนะคนนี้นะ <laughs> ก็ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของนักพากย์รับเชิญสุดพิเศษนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับอ่ามาที่คนแรกเลยแล้วกันนะครับคนแรกนี่เป็นเรียกว่าดาราที่ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบในผลงานเขาเหมือนกันนะครับอันนี้คุณเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงครามนะครับผมโอเค อ่าในเรื่องเนี้ยจะได้มาพากย์เป็น อินุมาคิโทเงะ ก็ผมค่อนข้างที่จะ หลังจากที่ว่าดูของคุณไอซ์มาแล้วอ่ะ คุณไอซ์พาริสในคิมิสึโนะยาบะมุเกนเทรนอ่ะคือก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับขั้นแย่นะคืออันนั้นก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเลยนะมาถ้ามองมาที่คุณเจเจในกับดูจากทรงตัวละครที่ได้รับเนี่ยก็น่าจะฉลุยนะไม่ไม่ก็คือน่าจะ โอเคอยู่แล้วผมฟังเพลงของคุณเจเจมาประมาณนึงนะอย่างแบบพวกดีดีหรือเพลงในใบในบันนายใบนายอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วน่าจะผ่านฉลุยอยู่ครับผมโอเคแล้วก็มาที่ มาที่คนถัดมานะครับผมนะเรียกได้ว่าคนนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นแรงดึงดูดสำหรับหนุ่มๆเลยนะที่ จะมาดูหนังเรื่องนี้นะก็คือน้องอาร์ไอ โฟร์อีฟ นะครับผมซึ่งมีผลงานล่าสุดไปเนี่ยใน Turning Red นะที่พากย์เป็นตัวละครหลักเมรี่เมรี่ใน Turning Red อ่ะน้องไอชื่อกรณิตเล้าสุบินประเสริฐนะครับผม อ่ะในหนังเรื่อง Jujutsu Kaisen The Movie ภาคนี้จะได้พากย์เป็นโอริโมโตะริกะนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครหลักเหมือนกันภาคนี้ที่จะมีบท เชื่อมโยงกับ ยูตะนะครับผมโอเคก็ค่อนข้างจะน่าสนใจไม่มีอะไรห่วงอยู่แล้วครับเพราะน้องเป็นคนที่มีผลงานผลงานภาคที่ผ่านมาใน Turning Red หรืออะไรต้องมารอดูกันในเรื่องเหมือนกันนะว่าจะเป็นออกมายังไงโอเคก็มาที่คนถัดมานะครับผมก็อยากจะพูดถึง คุณบีมเซนเซนะครับผมซึ่งพี่คนนี้ตอนที่ผมเห็นตอนแรกคือ ไม่รู้จักเลยนะครับว่าพี่เขาเป็นใครนะครับผมแต่พอได้ไป ได้สืบหาข้อมูลมาบ้างแล้วก็พี่เขาเคยพากย์ การ์ตูนใน My Hero Academia ด้วยนะในเวอร์ชันของป๊อปตัวละครหมายเลขสามสิบสองเนาะ เป็นฮีโร่โปหมายเลขสามสิบสองโทโมโกะชิเรโทโกะนะครับในภาคเนี้ยมิมิโกะนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะ สาวๆที่มารับบทพากย์มาพากย์เสียงตัวละครในภาคนี้ค่อนข้างที่จะหืมนะหนุ่มๆอย่างเรานี่ก็คือน่าจะมีแบบว่าใจเต้นรัวๆกันเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวก็มาที่ไฮไลท์ของเราดีกว่าไฮไลท์ของงานนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญที่สุดพิเศษที่จะโคตรพิเศษเลยครับว่าคุณกาดิอุส เค บี นะครับผมคือเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของการพากย์เสียงตัวละครนะอย่างเด่นๆเลยคือที่เราเสพผลงานแกมาในคิเมสึโนะยาบะมุเกนเทรถไฟเนาะก็พากย์เป็นอสูรเอ็นมุนะก็แล้วก็มามีผลงานต่อเนื่องกันเลยใน My Hero Academia ภาค The Movie อ่า Mission สักอย่างนะ ภาค My Hero Academia The Movie ล่าสุดนั่นแหละก็คือได้พากย์เป็นตัวละครสมทบเหมือนกันแต่ผมจำตัวละครชื่อนั้นไม่ได้นะแล้วก็ล่าสุดนี้ ก็ได้รับ มีบทพากย์เป็นมิเกลเหมือนกันนะเป็นอ่าอ่านักใช้คุณไสย ฝั่งของสาปแช่งนะครับผมซึ่งพี่ต้อมนี้ก็เรียกได้ว่าจะมาสร้างสีสันแน่นอนเป็นตัวที่ ขวัญใจมหาชนนะเนาะเป็นเป็นแบบก็จะมาสร้างสีสันโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับรายชื่อนักพากย์ภาพยนตร์เรื่อง Jujutsu Kaisen The Movie Zero นี้นะผมก็เรียกได้ว่าแต่ละคนนี้เป้งๆทั้งนั้นเนาะแล้วก็เป็นทีมงานที่เป็นนักพากย์อาชีพอยู่แล้วนะแล้วก็จะมีนักนักพากย์รับเชิญนี่ก็จะมีผลงานที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นได้อยู่อย่าง Jujutsu Kaisen Zero เนี่ยก็จะฉายในโรงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะถ้าใครที่ดูซับญี่ปุ่นเป็นหลักอยู่แล้วก็ คุณก็ดูซับญี่ปุ่นดูซับญี่ปุ่นเป็นหลักเหมือนเดิมก็ได้นะถ้าใครที่อยากจะซ้ำรอบสองหรือว่าพอมีเวลา อยากจะดูอยากจะเสพพากย์ไทยเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแนะนำครับพากย์ไทยเดี๋ยวไปว่ากันในโรงนะครับผมวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับผมสำหรับเนื้อหาคลิปก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆอยากพูดคุยอยากเสริมอะไรตรงไหนข้อมูลอะไรยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ